พร้อมยัง
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเกมการชกวันนี้
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยตื่นเต้นแต่อยู่โรงแรมนะครับ
ก้องไกล มวยไทย
โอ้โห
อ๋อเห็นคู่แรกชกก็รู้สึกหัวใจเต้นแบบ A16 รัวเลยครับตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมาก
เออ เออ ไปแล้ว เราวันนี้รู้สึกว่าเราจะเน้นหมัดอย่างเดียวตั้งใจจะน็อกเขาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผมตั้งใจจะเน้นหมัดแต่เผอิญว่ามาพลาดโดนก้านคอก่อนครับ
อืม
เหรอ
แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้จังหวะฮุกแล้วก็ได้นับคืนครับ
เหรออ๋อได้ ตอนนั้นตอนโดนก้านคอกับตอนโดนนับมีความรู้สึกแตกต่างกันขนาดไหน
ก็ต่างครับเพราะคิดว่า ทางเกมจะอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้ครับแต่ก็
เออ
ขึ้นมาแล้วก็ต่อยหมัดในฮุกแล้วก็ เกมกลับมาสู่สีเหมือนเดิมครับผมแล้วก็สนุก
เหรอ เออ
ออกมาสนุกกันทั้งคู่ครับ
วันนี้ตั้งใจจะมาน็อกเลยเออยังไงเนี่ย
ใช่ครับผมนี่ข้างใดจะมาน็อกแต่พลาดก่อน ไม่เป็นไรครับผมโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
เหรอ
คิดว่าวันนี้น่าจะได้รับการชูมือไหมครับ
ก็น่าจะได้รับการชูมือครับเพราะว่า ต่างคนต่างต่อยสนุกใครแพ้ชนะก็ไม่ได้ซีเรียสก็ผมต่อยให้สนุกชนะก็ดีใจครับผม
เออ
พี่เขาชนะผมก็ดีใจด้วยครับแค่ออกมาต่อยกันให้สนุกในวันนี้ก็พอครับ
นะครับ เหรอ
ตอนโดนก้านคอนี่มึนไหม
ไม่มึนครับไม่มึน
ไม่มึนแต่ว่ามันโดนเกี่ยวลงใช่ไหมเขาเตะแบบเตะกดลงเนาะ
ใช่ครับเพราะมันเกี่ยวลง เพราะเกี่ยวคอเราลงแล้วก็หน้าทิ่มหัวทิ่มอะไรครับผม
แล้วกรรมการนับนี่ตกใจไหม
ก็ ตกใจครับไม่ได้ตกใจครับก็
แต่ว่าไม่มึนไม่อะไรอ่ะ
ไม่มึนครับไม่มึนครับขึ้นมา
คิดว่ากรรมการไม่น่านับเลยไง
ก็
มันเหมือนมวยไทยก็รีบลุกอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับกลางๆก็ทำหน้าที่ของเขาก็ดีที่สุดแล้วครับ
อ๋อ
เขาเตะกดนะเนาะใช่ไหมกระโดดขากดลงพื้นด้วย
ใช่เพราะว่าเราโดนอาวุธด้วยจังหวะเราโดนอาวุธที่จุดสำคัญเขาต้องนับก็ถูกต้องแล้วครับ
อืมใช่แต่เราไม่มึนนะ
ครับผม
เออ
คิดว่าอาวุธไหนที่คู่ต่อสู้ทำชัดเจนกว่าเรา
ก็มีเข่าครับเพราะว่าพี่เขาวงในจังหวะเราเดินเข้าไปโดนเข่า
เราก็ยอมรับ
มีโดนเข่าบ้างครับผม
หนักนะ
ก็หนักครับมวยเข่าเขาเป็นมวยเข่าเขาก็เข่าอาชีพเขาก็หนักครับผม
เออเออ
คือปกติเนี่ยในวันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเหมือนกับไม่ค่อยให้ตีเข่านานเนาะแต่ว่าอันเนี้ยพอเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่ พอจังหวะเราเดินเข้าไปไงจังหวะเดินเขาพี่เขาโยนเข่ามาเลยครับ
โยนไป
เขาโยนมาก่อนที่เขาจะจับ
แต่รู้สึกว่ายกสามเราโดนเราก็อ่อนๆไปเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ลาครับเพราะว่ามันเรือ
อ่า
อืดๆไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับผม
เหรออ๋อก็คิด
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างน้อง
น้ำหนักนี้ก็โอเคครับโอเคครับ ไม่ได้ลดมากอะไรมากครับผม
เป็นไงบ้างครับใส่นวมเล็กถนัดไหม
ก็มันก็แปลกใหม่ครับเพราะมันเบามือไปหน่อยใส่นวมเล็กบางทีเคยใส่แต่นวมใหญ่ๆครับเพราะ
อะไรอ่า อะไร
อันนี้มันก็เบามือไปหน่อยไม่เป็นไรครับผม
อยากจะแก้มือไหม
ก็มีโอกาสก็ได้ครับถ้าเขาจะได้เจอกันใหม่ก็ต่อยกันได้สนุกเหมือนเดิมครับผม
เหรอ ถ้าเกิดต่อยกันใหม่นี่จะเตรียมแผนยังไง
ก็เดินเข้าแรกเหมือนเดิมครับผม
ก็แรกเหมือนเดิมอ่ะ
ครับผม
ก็อาจจะ ยกระนับสักสองยกเลยดีไหม
<laughs> ก็มีโอกาสก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> นี่แล้ว คิดว่าแพ้นี่คิดว่าเรารู้ไหมว่าเราจะได้โบนัสเนี่ยแพ้แล้วยังได้เนี่ย
อ๋อ ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ผมก็ทำหน้าที่ผมให้เต็มที่ครับ
เหรอ
ต่อยออกมาให้สนุกให้ถูกใจคนจัดก็พอแล้วครับผม
อ๋อครับโอเค
แล้วระหว่าง3ยกกับ5ยกแบบนี้ชอบแบบไหนบ้างนะเพราะปกติเราก็เคยต่อย
ผมว่าสามยกดีกว่าครับเพราะว่าเปิดเกมใส่กันเลยแต่ห้ายกก็มัวเต้นมันดูเชิงกันอยู่นี่สามยกใส่ไปเลยให้รู้ดำรู้แดงมาเลยครับ
อ่า
โอเคครับผม
อ่า นี่ผู้แพ้นะครับแต่ว่าได้โบนัสรู้สึกจะเป็นคนแรกของวันมั้ง
คนแรกเลยนะได้
ที่
ครับผม
มาได้โบนัสนะ
แพ้แล้วได้โบนัส
น่าใช่ครับ
อ๋อนี่เหมือนก็ถูกหวยเลยป่ะ
ครับ
ผมว่าถือว่าต่อยกันคุ้มคุ้มมากเลยวันนี้คือแบบโอ้แลกอาวุธกันหนักจริงๆต้องยอมรับว่าพี่เขาแก้เกมมาดีนะเขาแก้เกมแล้วเข้ามาตีจน
ครับครับ ครับผม ใช่ใช่พี่ก็แก้เกมมาดี ใช่ใช่
แล้ว
อยากแก้มือกับกุหลาบ
แล้วสามยกกำลังของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับก้องไกล
อะไรนะครับ
ยังเหลือไหมสามยก
สามยก
ทำแล้วก็ยังเหลือแต่ก็มันอืดไปหน่อยเพราะว่ามันไม่มีการนวดน้ำมันเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีการนวดน้ำมันผ่อนคลายอะไรแล้วอืด
มีผลนะ
ใช่
เรื่องน้ำมันเพราะเราเคยชินหรือไง
ใช่ครับเพราะนวดน้ำมัน ใช่แล้วมันเคยชินกับการนวดน้ำมันนะมันผ่อนคลาย
อ๋อนี่ต้องเปลี่ยนนะ
แล้วพอเรามวยไทยอ่ะมันต่อยช่างเช้าชกเย็นนะนี่ช่างวันนึงแล้วชกวันนึงมาเลยอืด
อ๋อเราตัวเล็กกว่าเขาหรือไง
ใช่ ไม่
ไม่เล็กนะ
ก็ไม่เล็กครับผมเท่ากันครับไม่เกี่ยวนั่นนะ
อ๋อไม่เกี่ยวนะโอเคงั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่อง
ใช่
ช่างเช้าช่างเย็นนะ
ไม่มีปัญหาครับแต่มันอืดไปหน่อยเพราะว่าเราชินกับช่างเช้าชกเย็นครับแต่นี้เรา
อ๋อโอเคคือโอเคโอเค
ใช่ครับ
อ่ะ
ต่อยแบบนี้ยังอยากต่อยวันอยู่ไหม
ก็อยากต่อยครับผมมีโอกาสก็อยากจะต่อยเรื่อยๆครับผม
ไฟหน้าเขาเจอใครดี
อืม
แล้วแต่คนจัดเลยครับเจอใครก็ได้ครับผมก็
กุหลาบดำได้ไหมครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เขาจะให้ผมเจอใครผมก็พร้อมครับผม
คาใจเขาไหม
อืม อ่า
ก็ ไม่
อ่ามีสิทธิ์
ก็คาใจถามว่าคาใจไหมต่อให้ยกก็คาใจครับแต่ถ้าเจอกันใหม่ก็ชกผมก็ทำหน้าที่ผมให้เต็มที่ครับผม
โอเคครับผมยอดเยี่ยมมากครับ
อ่ะวันนี้แพ้อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอบก็อยากขอโทษทีมงานครับที่วันนี้ทำเอาชัยชนะกับค่ายไม่ได้ครับ
อ่า
ก็ผมทำเต็มที่แล้วครับผมก็ หัวหน้าค่ายก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ทำเต็มที่แล้ว
นี่เป็นผู้แพ้ที่มีรอยยิ้มเยอะที่สุดเลยนะเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ดูมานะโอเค
ครับ
โอเคครับผมยังไง
ขอให้โชคดีแล้วกัน
โอเค
ฝากแฟนๆหน่อยครับผม
อืม
ก็ฝากแฟนๆช่วยติดตามผมนะครับถ้าผมมีโอกาสอีกผมก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดกว่านี้ครับผม
ยังไง
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเค